ผมถามประชาชนว่าเอาไงไปถามประชาชน อย่ามาถามผมผมไม่มั่นใจทั้งสิ้นน่ะผมมั่นใจว่าผมทำงานผมได้กันแล้วกัน ผมทำงานของผมให้ได้แต่ถ้ามันประชาชนไม่ไว้วางใจมันก็เรื่องของประชาชนจะทำไงก็ว่ามา ไปถามไอ้คนโน้นดิอย่าไปจ่อปากเขาอย่างเดียวให้เขาพูดเข้าใจป่ะไอ้คนขัดแย้งไอ้คนไม่รับอะไรต่างๆไปถามเขาที่ว่าถามแบบถามผมเนี่ยแล้วท่านจะว่าไงท่านจะเอายังไงผมไม่เคยเห็นท่านถามเขาเลยนะมีแต่ท่านเอาไอ้เนี่ยไปยื่นให้เขาแล้วเขาพูดพูดพูดแล้วท่านก็มาไล่ผม
ก็นี่เป็นลีลาของท่านนายกเมื่อวานนี้นะครับ
แหม เผอิญฝ่ายที่เขาไม่รับเนี่ยเขาพูดชัดเจนอยู่แล้วว่าเขาต้องการอะไรนะ
อืม
ก็ไม่ต้องไปถามอ่ะมีแต่ท่านที่ยังไม่ตอบนะ
ก็ แต่พออยู่ในสปอตไลท์เนี่ยพอเป็นนายกก็จะเจอคำถามเยอะกว่าคนอื่นหน่อยอันนี้เป็นเรื่องปกติแต่อันนั้นอันนั้นนี่เป็นหนึ่งในครั้งหนึ่งที่ท่านเอาไมค์เนี่ยหักออกมานะเกือบหักนะ
เข้าใจอันนี้เข้าใจ อ่ะ
ครับ
เพราะว่ามันไม่ใช่ไมค์แบบอยู่ดีๆขยับไมค์ค่อนข้างอ่อน
ฮะ
อืม
แต่ยื่นให้สื่อมวลชนพูดเองถ้าอยากจะพูด
อืม
ฮะแต่ก็ให้ภาพแหละฮะว่าทุกอย่างจะเดินไปตามรถแมพใช่ไหมนี่ก็ย้ำอีกทีหนึ่งว่า
อืม ครับ
อืม
นายกบิ๊กตู่ก็พูดชัดเจนว่าคุมงานคุมได้คือคือผมก็คิดว่ามันไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเพราะภาพใหญ่ของคสชเนี่ยคุมอยู่
ครับ
ไม่มีกองกำลังที่จะคิดปฏิวัติซ้ำปฏิวัติซ้อนแน่นอนไม่มีมวลชนที่จะออกมาต้านอะไรแน่นอนเพราะฉะนั้นสถานการณ์ตอนนี้คือใครจะพูดอะไรก็คุมคสชก็คุมอยู่หมดเพราะฉะนั้น โดยภาพรวมแล้วต่อให้ร่างผ่านไม่ผ่าน ถ้าบอกว่าเป็นไปตามรถแมพก็เป็นไปตามรถแมพเพียงแต่ว่าใครจะเป็นคนดำเนินกระบวนการหารัฐธรรมนูญฉบับใหม่
อืม
กรณีไม่ผ่าน
อืม
ซึ่งนั่นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง
อันนี้จะทำยังไงแล้วรูปแบบหน้าตาจะออกมาเป็นยังไงบ้างคือท่านแพรมๆมาแล้วว่าเป็นการยำเอาข้อดีของรัฐธรรมนูญหลายๆฉบับ
แต่
มาใช้ร่วมกันแต่ทีนี้ท่านก็พูดเองนะฮะว่าท่านก็ทราบดีว่าปัญหาสำคัญก็คือการไม่ได้ประชาชนเนี่ยไม่ได้มีส่วนร่วมในกระบวนการของการร่างตั้งแต่ต้น
อืม อืม
ใช่ไหมฮะ
ครับผม
มีคำถามอีกสองสองสองสามเรื่องนะที่มีสื่อเล่นก่อนหน้านี้ก็คือเรื่องที่คุณเรืองไกรไปยื่นถึงนายกให้ตรวจสอบกรณีระงับจุลสารของ
อ่าเนี่ย อืม
การออกเสียงประชามติที่แจกโดยกกต
ครับ
บอกว่ามันมีเข้าข่ายชี้นำนะฮะนายกบอกว่ายังไม่เห็นรายละเอียดนะเพียงแต่ต้องไปดูว่าผิดถูกอย่างไรกกตเป็นผู้ตัดสินใครไม่เห็นด้วยก็ไปร้องทุกข์กล่าวโทษ
อืม
อืม
เเขาร้องทุกข์ว่ากกตผิดไงฮะ
ครับ
ครับ
แต่ว่าให้กกตเป็นผู้ตัดสินแปลว่านายกไม่ได้เห็นจริงนะฮะเรื่องนี้
อืม
ครับ
อีกเรื่องก็คือเ, เมื่อถามว่ามีการประเมินว่าหลังประชาประชามติแล้วนายกอาจจะตัดสินใจปรับครม.พลเอกประยุทธ์บอกว่าไม่มี
คือในในไทยรัฐเขียนเรื่องปรับครม.มาพักหนึ่งแล้วแต่ว่านั่งประเมินดูมันก็ไม่ได้มีชื่อใครโผล่ออกมาไม่ได้เป็นกระแสที่แรง
ครับ อืม
ครับ
สักเท่าไหร่เลย
ครับ
นะแต่มันมีความชัดเจนนะเพราะท่านนายกเมื่อวานนี้ก็พูดถึงวันที่เก้าสิงหาวันนี้กรุงเทพธุรกิจด้านหลังเขาเขียนเรื่องนี้ครม.คสชนัดถกเก้าสิงหา นะฮะก็คือว่าเมื่อวานนี้เนี่ยสิ่งหนึ่งที่ที่ได้มาจากการแถลงข่าวของนายกเนี่ยนายกเขาบอกว่าวันที่เก้าสิงหาคมเนี่ยผมจะประชุมร่วมครม.คสช
อืม
เพื่อจะวางแผนหาวิธีการในการดำเนินการต่อไปหากร่างรัฐธรรมนูญนั้นไม่ผ่านว่าจะทำอย่างไรถ้าผ่านจะทำอย่างไรก็แสดงว่าอันนี้คือคือเขาเตรียมการว่าอังคารหน้าเนี่ย
ครับ
ต้องมีคำตอบแล้วเพราะว่ารู้ว่าคนที่ไปโหวตเนี่ยก็คงอยากได้คำตอบ
ครับ
ใช่
โดยเฉพาะยิ่งถ้าไม่ผ่านคือถ้าผ่านมันก็มีตามกลไกของมันอยู่แล้วล่ะ
อาจารย์วิษณุเนี่ยเคยให้สัมภาษณ์แล้วว่าทุกอย่างมันเตรียมไว้ละ
ครับผม
อืม
คือหมายถึงว่าเขาคิดไว้ก่อนล่วงหน้ากันแล้วว่าจะต้องมีอะไร
ครับครับ
เพราะฉะนั้นแล้วพอถึงวันที่เก้าจริงๆก็อาจจะไม่ต้องรอวันที่เก้าก็ได้นะวันที่แปด ก็ยกหูคุยกันแล้วล่ะฮะว่า
อืม
ว่าจะต้องมี step หนึ่ง สอง สาม สี่อย่างไร มีทางเลือกอย่างไร
อืม
ครับ
มีทางออกอย่างไง
ครับนี่ headline นี้ฮะไทยโพสต์เมื่อเช้านี้แต่เมื่อวานนี้หนึ่งใน
โอ้อันนี้ชัดเจน
soundbite เด็ดๆเนี่ยที่เมื่อกี้ไม่ได้อยู่ใน soundbite เมื่อกี้นี้แต่ว่าท่านพูดคือว่าไม่เคยไม่เคยแพ้ใครคือจริงๆแล้วท่านบอกว่าไม่ได้ไม่ได้มาสู้รบกับใคร
ครับ
อืม
ซึ่งอันนั้นก็เป็นอีกประโยคนึงแต่อันนั้นฟังแล้วมันไม่ค่อยมันไง
ครับ
ประโยคนี้ฟังแล้วมันคือแบบเนี่ยไม่เคยแพ้ใคร
ไม่เคยแพ้ใคร
ก็คุมเกมหมดอยู่แล้วฮะ
ซึ่ง
ครับ
แต่ว่าคนนี้จริงๆคนที่เคยขึ้นมาเป็นนายกหลายคนก็ไม่เคยแพ้ใครทั้งนั้นนะคือบอกว่าไอ้ช่วงแรกช่วงแรกๆอ่ะคือส่วนใหญ่ที่มาเป็นนายกเนี่ยจนถึงวันที่เป็นนายกเนี่ย
ไม่ต้องแข่งกับใคร คือถ้าสัม
ไม่เคยแพ้ใครฮะ
ถ้าสัมภาษณ์ตอนเป็นนายกเนี่ยก็คือไม่เคยแพ้ใครทั้งนั้นแหละ
อ่าพูดอย่างนี้ทุกท่านนะฮะ
ทุกคนที่เคยเป็นนายกอ่ะมาถึงนายกมันจุดพีคไง
ครับ
ก่อนหน้านั้นแบบโอ้โหแบบ
ก็บิวมา
อ่า
ก็คนที่ได้เป็นก็คือคนที่ประสบความสำเร็จในทุกก้าวย่างใน step ทางการเมืองใช่ไหม เขาก็ต้องมีความรู้สึกใช่
มันอยู่ที่ตอนลง
และตอนลงเนี่ยว่าไงก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะ
อืม
อันนี้คมชัดลึกนิดนึงก็มีอีกอารมณ์หนึ่งนะคุณปลื้ม
ครับเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมยกก็ได้
นะครับ อ่า อย่าง อ่า มี quote ของพลเอกประยุทธ์นะครับ ที่ว่า อ่า ขออภัยนะฮะ
ด้านด้านล่างฮะ
อ่า ตรงนี้ครับ
โอเคโอเคเดี๋ยวเขาซูมเข้ามา
ตรงนี้นะฮะ ขออนุญาตอ่านนิดนึงนะครับ
ครับครับ
นะฮะ ให้เลือกเอาเองว่าจะเลือกอนาคตที่ยังไม่เห็นชัดมากนัก หรือจะเอาอดีตที่ล้มเหลว
อดีตที่ล้มเหลวอ่า
อ่าอันนี้ถามว่า ท่านหมายถึงอะไรชี้นำหรือเปล่า
มัน มันคือมันมันอ้อมๆคือในมุมที่ว่าคุณไปตัดสินวันที่เจ็ดสิงหาคมนี้เนี่ยมันมีอนาคตที่ไม่ค่อยชัด
อืม ครับ
นะฮะ
กับอดีตที่ล้มเหลว
แต่ว่า
จะเอาอะไร
จริงๆแล้วสมมุติว่ากาสมมติในที่นี้สมมุติว่าคุณกาไม่รับร่างเนี่ย มันก็ไม่ได้หมายความว่าคุณต้องการอดีตที่ล้มเหลวนะ
อืม
ครับ
คุณแค่ไม่ชอบเนื้อหาในร่างไง
ครับ
ครับ
มันไม่ใช่ว่า
จริง
ไม่ใช่ว่าสมมติผมไปกากบาทไม่รับร่างแล้วผมชอบรัฐบาลก่อนหน้านี้มันคนละประเด็นนะ
หรือเป็นไปได้ไหมว่าที่เขาไปกาไม่รับเนี่ยก็เพราะอนาคตมันไม่ชัดไงฮะ
ครับ
อืม
เขาต้องการความชัดเจนใช่ไหม เพราะฉะนั้นก็เลยต้องไปกาว่าอนาคตมันไม่ชัดเนี่ย
เอ่อ
แล้วเขาต้องการที่จะเห็นอนาคตที่ชัดเจนมากกว่านี้
อืม
และในทางกลับกันก็ในฐานะที่เป็นประชาชนเราก็มีสิทธิ์ ใช่ไหมฮะ
มันแล้วแต่มุมมองบางมุมมองก็ไปเลือกเพราะเนื้อหาบางมุมมองก็ไปเลือกเพราะว่ามันมีอนาคตที่ไม่ชัด
อืม
แต่ผมคิดว่าคนที่ไม่ไม่รับส่วนใหญ่เนี่ยตรงข้ามกับบิ๊กตู่เลย
อืม
คือข้างหน้าเนี่ยมันชัดมาก
อืม
แล้วอดีตเนี่ยมันก็ชัดมาก
ครับ
คือพูดง่ายๆว่าข้างหน้าเนี่ยมันวิกฤตแน่
อืม
รัฐธรรมนูญฉบับนี้แก้ไขก็ยากอะไรก็ยากขณะที่อดีตมันรุ่งโรจน์
ครับ
อืม
ครับ
อ่า
อ่า
มันมองตรงข้ามได้หมดเลย
แล้วก็
ครับ
ใช่